อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่าวันนี้ผมก็จะมากินข้าวฝีมือย่า อี พี ที่ สิบสอง เลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งคลิปนี้มันก็จะเป็นคลิปการกลับมาของการกินข้าวฝีมือย่าสไตล์คอนเทนต์แหวกแนวของช่อง Tancaster โฟร์ Channel นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นฝีมือของย่าผมเลยฮะ การจัดจานอะไรมีความเป็นเอกภาพสมดุลสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละเดี๋ยวเราก็จะมารับประทานกันเลยนะครับอ่าเริ่มตรงส่วนของไก่เนาะหืมนุ่มมากท่านผู้ชม มันละลายในปากเลยอะกินแล้วอะสุดยอด อันต่อไปก็กินพร้อมกับไข่ดาวเลยนะครับเยิ้มๆนะ ผมจะเอาไข่ดาวกินเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าผมได้ลองแบบว่า
วันเลย
เอาทั้งไก่
ต้องรีบปูนจะไปรีบ
เห็ดแล้วก็ข้าวกินพร้อมกันเลยเนี่ย มันจะเยิ้มๆในปากเลยนะ อืม perfect เลย
พาไปแต่ก่อนบวช
อ่ะ หืมอร่อยมากเลยครับ รักเลยท่านผู้ชม รักเลยเมนูนี้ ผัดเผ็ดเห็ดไก่ สุดยอด ต่อนะครับ อืมอร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม เห็ดก็กรุบนุ่ม
อืม
ละมุนลิ้น
ว่า
ยอดครับ
หนูไปบอก
อืม
กินข้าวอยู่
เต็มสิบไม่หักนะครับ
กินข้าวอยู่กินข้าว
อืม ถ้ามีไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยเนี่ยท่านผู้ชมคงหิวแน่นะฮะหิวขึ้นเป็นทีวีคูนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะกินข้าวเสร็จก่อน
อือหือ
ฮะเหรอยังไม่ได้อาบอีกแล้วเหรอ
อืมเมื่อกี้ผมคุยกับเด็กข้างบ้านนะท่านผู้ชมนะ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศแก่การทำคลิปนะครับ
อืมอาจจะมีอะไรแทรกๆไม่ต้องตกใจครับ
อืม นุ่มมากครับท่านผู้ชม อร่อยมากอืมอ่ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว อันนี้ผมไม่สปอนเซอร์นะท่านผู้ชม ผมแค่จะมาหยอก ให้มันได้รสชาติของความกรุบกรอบนุ่มหอมหวานมากกว่านี้นะท่านผู้ชมนะ ไอ้คำว่าหอมหวานของผมเนี่ยมันเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของการพูดของผมนะครับหอมหวานก็คืออร่อยนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นเมนูที่มันมีความหอมหวานอยู่แล้ว ผมก็จะพูดตรงๆเลยนะฮะ ว่ามันมีความหวานนุ่มอร่อยนะครับ แต่นี่เป็นแบบ กรุบ ละมุนลิ้น กลมกล่อมสุดยอดท่านผู้ชม อืม อืม อร่อยมากๆครับ สุดยอด อืม อ๋อใช่ครับท่านผู้ชมย่าของผมเนี่ยครับที่ทำผัดเผ็ดไก่เห็ดนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วให้ผมมาลองรับประทานชิมทำคลิปไปด้วยนะครับอ่า ผมจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมนะครับย่าผมจะมีกำหนดการเกี่ยวกับการเปิดร้านที่แถวสมองแขร้านย่าแทนหน้าร้านต้มยำดำจีนนะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงบริเวณนั้นนะฮะช่วงโค้งนะครับ อ่าแถวสมองแขนะถ้าหากผมมีกำหนดการเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะไปโพสต์ใน Facebook ให้ท่านผู้ชมได้ ดูพิกัดร้านกันนะครับอืมมาลองแวะเวียนรับประทานกันได้นะครับแต่ร้านผมยังไม่เปิดนะ รอดูตามสถานการณ์ก่อนนะครับ ถ้าหากเปิดแล้วรับรองนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไป ลิ้มรสรับประทานอาหารสุดจะแสนปัจจุบันใหญ่เลยนะท่านผู้ชมอืมมีอาหารป่าแล้วก็มีปลาแม่น้ำบางส่วนตามฤดูกาลแล้วก็มีพวกอาหารผัดเผ็ดหมูกรอบข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวทุกสิ่งทุกอย่างแบบโหท่านผู้ชมอยู่ที่พิษณุโลกนะครับแถวตำบลสมอแขตรง บริเวณช่วงโค้งนะท่านผู้ชมก็ ไปลองกินกันได้นะครับถ้าหากร้านผมเปิดร้านแล้วผมโพสต์ในคลิปเพจ เฟซบุ๊กแล้วก็ ที่เพจของผมเองนะครับท่านผู้ชมก็ไป ลองรับประทานนะฮะอ่าเดี๋ยวเราดูกำหนดการก่อนนะครับ เราหวังว่าท่านผู้ชมจะติดใจนะฮะอ่าท่านผู้ชมที่อยู่แถวพิษณุโลกนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะถ่อมาที่พิษณุโลกอยากจะมาลองกินแบบพวกอาหารป่าสมอแขเนี่ย รับรองเลยนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมาแล้วมาพูดคุยกับผมที่ผมเป็นเด็กเสิร์ฟว่านี่ผม มา พิษณุโลกเพื่อที่จะมาทำ ทำตามคลิปอะมาตามพิกัดคลิปของแทนอย่างเงี้ยผมก็จะมอบโปรโมชั่นให้ฮะลดราคาให้ท่านผู้ชม อืม เนี่ยพูดจริงนะฮะถ้าท่านผู้ชมที่รับชมคลิปผมจากต่างจังหวัดแล้วพอผมเปิดร้านแล้วเนี่ยท่านผู้ชมแบบตั้งใจถ่อมาเพื่อที่จะมากินข้าวฝีมือย่าที่ร้านย่าแทน อืม ใช่ครับ เพราะว่าท่านผู้ชมบางส่วนเนี่ย ที่อาจจะดูคลิปผมเนี่ย อาจจะอยู่ตามต่างต่างจังหวัดนะฮะ แล้วพอผมโพสต์ใน Facebook เกี่ยวกับเรื่องกำหนดการเปิดร้าน แล้วพอเปิดร้านปุ๊บ ท่านผู้ชมมาลองลิ้มรสที่ร้านย่าแทน แถมยังพูดกับผมว่า นี่ผม มาจากมาจากเอ่อมาจากต่างจังหวัดนะครับ เออ ผมมาเพื่อที่จะมา ลิ้มรสที่แท้จริงของข้าวฝีมือย่าที่ แท้เนี่ย อ่า เคยทำคลิปใน YouTube ไป สิบเอ็ด อี พี แล้ว นี่ก็เป็น อี พี สิบสอง แล้วนะ ผมก็จะมอบโปรโมชั่นให้นะลดราคา แบบตามที่ย่าผมพอใจนะครับ ผมก็ไม่รู้ประมาณเท่าไหร่นะ แต่น่าจะลดเยอะนะครับท่านผู้ชม แต่เราดูกันได้นะครับ อืม เราดูกันได้ อืม กลมกล่อม สุดยอดฮะ ข้าวเนี่ยจัดมาให้เยอะเต็มจานเลยครับท่านผู้ชม ส่วนกับก็พอดีคำนะฮะ อือหือ อือหือ อร่อยมากเลยครับ อืม ไข่ดาวก็นุ่มตามเอกลักษณ์นะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมมาต่อเลยครับเดี๋ยวผมก็จะกินให้หมดเลย มามา อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม มาต่อจนคำสุดท้าย อืม คำสุดท้ายแล้วนะครับ อือหือ ให้คำว่าสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยตอนท้ายคลิปที่ผมจะพูดอย่างเงี้ย ท้ายอ่ะผมได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ดมข้าวนะท่านผู้ชม นะพูดแบบเอ่อเล่นๆไปนะครับ อ่ะ หมดแล้วครับท่านผู้ชม เกลี้ยงจานเลยนะครับอ่ะโอเคถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พัฒนาศักยภาพในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วก็การ live stream เกมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอ่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะลองมารับประทานอาหารร้านเล็กๆของผมที่ร้านย่าแทนแถวสมอแขจังหวัดพิษณุโลกก็ไปกินกันได้นะครับ อืมช่วงกำหนดการเปิดใน ช่วงนี้มันก็อาจจะเปิด เร็วๆนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมนะ